เลยก็ไม่มา <laughs> อ้าวทำไมไม่ให้อุ้มถ้าไม่ให้อุ้มไม่คุยด้วยก่อน
ผมมากับเพื่อนผมมากับเพื่อนเนี่ยเพื่อน
ก็มาเราอุ้มแกแล้วเดี๋ยวเพื่อนแกเดินตามมา
อตีเต้นตามอตี
<laughs> อายุเท่าไหร่กันเนี่ย
อะไรนะพี่
อายุเท่าไหร่กัน
พี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
ไม่แกต้องบอกก่อนแกอายุเท่าไหร่เราถามก่อน
หืม
เราถามก่อนว่าแกอายุเท่าไหร่
แล้วพี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
<laughs> ไม่ไม่แกก็ต้องตอบเราก่อนดิ
15พี่15
โกหก เอาความจริงมา
ถามตีได้15
อีกละเจอเด็กอายุ15 ปีอีกแล้ว
ทำไมอะพี่แล้วพี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
60
เอาดี
เอา60
ๆจริงไหมเนี่ย
<laughs> ทำไมอะเสียงเราดูไม่แก่หรอ
เอาดีๆพี่
โอ้โหพอไม่ให้คนแก่อุ้มเลยดิพอเราแก่หน่อยก็ไม่ให้อุ้มเลยดิ
มึงก็เชื่อเหรอ
ตีอุ้มดีตี
ด่าไม่แก่
เนี่ยตีกดอุ้มไปแล้วน่ะกด <laughs> ใจร้าย
ตีไปตีไปตีไปเราไปหาเปิดเพลงกัน
ด่าไม่แก่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ใครมาเปิดเพลงรถแห่วะเนี่ย
อ้าวเหี้ยออก
แม่งเดินห้องแล้วชวนคนไม่ได้ด้วยเฮียแม่ง
เล่นอะไรวะ
ทำตัวเป็นดีท่อมันมีเลย
ไอ้ ไอ้ไกลข้างบนเหรอ ไอ้ไกลข้างบน
เฮียอะไรวะ
ไอ้ก้ออันนี้ไอ้ก้อมาเหรอ
ไกลข้างบน
ไอ้เจ๊เกมสามารถเข้าได้แบบไม่ต้องชวนคนแล้วอ่ะ
มันทำได้ตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
อันนี้แขนกูหรือใครเอาแขนกูไอ้เหี้ยด้วยไอ้แก่เบียดกู
ไอ้แจ๋ไม่เข้าเลยครับ
ไอ้ที่กูยืนนิ่งๆไงจิ๊ดมันยืนนิ่งพยายามติดกำแพงแล้วมันเนี่ย มันหันหน้าแล้วมันกันนี่สัตว์ ไอ้เหี้ยหนีผีแล้วทำงี้กันนะ
ออกไป ไป
ไอ้เกาเนี่ยไอ้เกาแต่งหน้าส่วนใหญ่
เฮ้ยเดี๋ยว
คุย
ได้ละ
คุยเทน
<laughs>
ทำควยเส้นเนี่ย
เปิดนะแมงวันที่ผลิตแมงวันป่ะเนี่ย
เปิดประตูแล้วดิ
โดนยางแน่ไอ้เหี้ย
จะไปดีกันแม่นซะด้วยสิ
ปื้มตาย
อยากรู้ว่าหัวควย
ไอ้สัตว์ ใครได้คลิปใครได้คลิปขอถ่าย
ถือก้อนถือก้อน
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ดีกว่านี่ดีกว่า นำระยะอะไรอยู่
กูหาศพแมงวันก่อนนี่กระเด็นไปไหนแล้ววะ ป่วยเนี่ยอะไร
อัลติเนต F4
เอาที่ไหน F4 ทำอะไรได้ เอาเดี๋ยว F4 มันออกเกมแล้วแจ๋เหี้ยหน้าโง่
เอาไอ้เหี้ยแจกกดเลยสัตว์
ไอ้แจ๋หน้าโง่เหี้ยมันเริ่มห้องแล้วมันเชิญคนไม่ได้เหี้ย สั่งใหม่เลยสั่งใหม่เลย
กูกด join random แล้วมันบอกไม่มีห้องอ่ะ
เก่งได้แล้วเนี่ยเก่งมากเนี่ยเก่งจริง
มึงทำไปทำไมวะแจ๋
เปล่าวันนั้นกูไม่ได้กด กูไม่ได้กดสักหน่อย
เหี้ยนี่ปะ โอ้ยไปถ่ายคลิปใครจะถือไฟฉาย
มีไฟฉายด้วยเหรอ
ไอวิท บ้าเลยไอวิทเขาบอกว่าถ้าไอ มันเอาไว้ชาร์จแบตตรงนี้ได้เวลาจะไม่แก่
ไหนอ่ะ
มันไปยิงใกล้ๆยิงใกล้ๆแล้วมันชาร์จอะลองกดไฟฉายแล้วปิดดิ
ใช่ใช่มันชาร์จมันชาร์จถูกแล้วถูกแล้ว
มันชาร์จโอเคแปลว่าชาร์จกล้องก็ได้ชาร์จอย่างอื่นได้ยังเป็นไอ้เชี่ยทำไมวะ ไอ้เชี่ยมีฟิสิกส์ตัวเปรี้ยวต้องเล่นสักหน่อยเหรอ
โคตรมัน
ปิดมากเลย
No no no
สัตว์แล้วประตูแม่งหนีบกูด้วยนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเนี่ยก็ซนอยู่ไอ้สัตว์
ไอวีด ไอวีด มันเปิดจากข้างนอกได้เหี้ยกันเพื่อนปิดใส่
แต่ว่าตัวกรบ
สาวว่าโสโครก โอ้ยปิดซุวะ
เปิดทำเฮี้ยงน่ะ
ถ่ายผีถ่ายผี
เดี๋ยวกูดูกล้องในยานเองเอาเลย
ฮะ กล่องนี้เหี้ยดูไอ้แม็กขึ้นนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโรงพยาบาลปัญญาอ่อนนี่แกไอ้เหี้ย กูไม่ชอบด่านนี้เลย
ไอ้สัตว์อยู่ ไอ้วิทย์ไอ้เหี้ยอยู่ตรงบ้านที่อย่างแต่งมานี่แม่งลื่นสัตว์หมาเลยไอ้เหี้ย
กูไม่ชอบด่านเหี้ยนี่เลย
มันต้องไปข้างล่างมันไกลด้วย
ไอ้เหี้ยเคลี้ยงอ่ะกูเกลียดไอ้เหี้ยเคลี้ยงสุดเลย เฮ้ยไปข้างล่างไม่เป็นไรกันอ่ะชิว ก็ดี
โคตร
ครับวันนี้ผมมา ผีกับท่านผู้เจริญทั้งหลายนะครับ ก้มหน้าโง่นี่ตายหาแน่ไอ้เหี้ย
ทางตันปะเนี่ย
ตัดดิ
ตันปะเนี่ย
ตัน
ไป
นั่นๆประตู เต็มเลยอ่ะ
แจ๊
ไหนกลับไปทางเดิมทำไมอ่ะ
หาอะไรวะเนี่ย
กลับไปทางเดิมทำไม
ตันไม่ได้พี่แจ๊ดูหน่อยพี่แจ๊ไปไหนแล้ว
ตัน
ไอ้แจ๊
ตัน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  ตันตันตัน
อ่า
เอา
แกถอยไปแกถอยไป
เอา
ถอยไปถอยไปแกถอยไป เริ่มเห็นพี่
โอ้ ยกูเหี้ยแล้ว
อุ้ย ว้าวท่านผู้ชมครับไอเหยื่ออะไรออกมาแล้วใน
โดนอะไร
ชิบหายแล้ว
Hunger Game ขอดูหน้าท่านผู้เจริญท่านนี้หน่อย
กูวิ่งชนไอ้แก่กูโดนเองไอ้เหี้ยไม่เป็น
นั่งลงเลยอย่าลาก่อนนะครับท่านผู้เจริญ
อยู่ไหนกันวะ ไม่คิดจะรอกันหน่อย
อากาศเป็นยังไง
บ๊ายบายนะพี่
กูหลุดออกไปแล้ว
วะเมีย
เจอกัน
เชื่อกูหลุดออกแล้ว
ดูร้อนดูร้อนดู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  ดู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  ดูนั่นสิครับท่านผู้ชม
ทำไปทำไมมึงทำไปเพื่ออะไรวะ
หนีเลยหนีเลยหนีเลยกูหลุดละดู อย่าบวกกันไอ้เหี้ยเนี่ยกูไปแล้วไอ้สัตว์ตายดีกว่าไอ้เหี้ย
ตอนแรกก็จะไป ถ่ายถ่ายที่อะไรนั่นหนาวไอ้สัตว์
ก่อนนะครับท่านผู้เจริญก็ศพแรกไปแล้ว
ถ่าย ถ่ายไอ้เหี้ยอะไร
ก็น่าเศร้าอย่างยิ่งแต่พวกเราคงต้องเดินต่อไป50 เปอร์สัตว์ยังไม่เจอผีเลยเจอแอวิทห้อยหัวแล้ว
นี่กูไม่ได้ตังค์นะ ไปไปไป อยากเจอผีอ่ะ
อยากเจอผีเหรออยากเจอขนาดนั้นเลยเหรอ
อยากเจออยากเจอ ห้องนี้ห้องนี้
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
รถไฟ รถไฟภาค ลงแคปชั่นเลย
ขี่โม้ไม่มีจ้ะ
เอออยาก
นี่มาแรกชิวๆอ่ะ
ลงไปเลยลงไปเลย เจอแน่นอนที่บอก อุ้ยตัวอะไรกูต้องถ่ายภาพกูถ่ายภาพ
เอ้
นะครับ
ยตัวอะไร
ว้าวผีตัวแรกของพวกเรานะครับหอยทากแมน หน้าโง่และหน้าเกรงขามในเวลาเดียวกัน
ตัวบ้าแล้วเนี่ยโอ้ย เหี้ยอะไรวะ
ไปไหน กลับไปกลับไป
ไม่มีตัวเลยแดงๆอ๋อไอ้เจ็บ
การเป็นยังไงวะ
มาแล้ว
จำทางออกได้ไหมจำทางออกได้ไหม
จอกคนเดียว
I can't bleed
โหรถไม่ชอบอย่างนี้เลยนี่รถแคปชั่นเลย
สรุปมันคือเกมเหี้ยอะไรวะ
เกมหาผี
แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อุ้ย
อะไรอ้นอะไรอะไร
ท่านผู้เจริญนั่นตัวอะไร
โอ้ยเหี้ยเว้ย
ไปเร็วไปเร็ว
โอ้ยล้มไม่หยุดเลยสัตว์
โอ้ย
เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้ไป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 กู
ไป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 
ตอนนี้
มันหลอกอยู่เลย
ตายแน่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 
ห้องตันไอ้เหี้ย
อะไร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 
เสียงเลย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 
อะไรโอ้โห
ไอ้วันแรกของพวกเราคงจะไม่รอดกันสักคน
ออกแล้ว
ไปเลยไอ้เหี้ย
ออกซิเจนออกซิเจนออกซิเจนจะหมดออกซิเจนจะหมด
โอ้ย cameraman นี่
เออระวังระวัง ระวังระวัง
ว้าว
นี่ไงนี่ไงนี่
ทางออกดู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 
เราจะรอดหรือเปล่า
ไม่รู้ขโมยวันเกิด
วันนี้ได้ตังค์เยอะแน่ได้ตังค์เยอะแน่
ได้ตังค์เยอะแน่ได้ตังค์เยอะแน่ ไอ้เหี้ยเกือบไม่รอดแล้วสัตว์ วิ่งกลับมาแล้วโดนจับไปก่อนเพื่อนเลยเหี้ย
แล้วบอกแก้ไขเรื่องเสียงไงคุยไม่มีปัญหาเสียงอยู่เลยเออเกม
ร้านปิด
เสียงหายอีกแล้วเหรอ
เออบอกแก้ไขปัญหาเรื่องเสียงไง แก้คุยเลย
เกมยังบักอยู่
บักอยู่
กล้องไม่เข้าด้วยกล้องเข้าไป
อ่ะดูเด็ก
เออเหี้ยคนเขา
แล้ว หนังโง่จ้ะหนังโง่จ้ะ มาดูคลิปดีกว่าดูคลิปดีกว่า
ก็ถ่ายที่อะไรเดี๋ยว
สวัสดีครับวันนี้ผมมาถ่ายคลิปผีกับท่านผู้เจริญทั้งหลายนะครับ
เอ้ย คลิปมึงหายคลิปมึงหายปะ
พวกนางโง่นี่ตายหาแน่เหี้ย ว้าวท่านผู้ชมครับไอเหยื่อรายแรกของเราไปแล้วในเดอะ
ที่หายแล้ว
เกอร์เกมขอดูหน้า
ไอ้
กู
ท่าน
สัตว์
วิ่งชนไอ้แก่กูโดนเองไอ้เหี้ย
ผู้เสียหายนี้หน่อย
หันหน้ามาดิหันหน้ามาดิหันหน้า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 
นางโง่อย่าลาก่อนนะครับท่านผู้
งานโง่
กูมองไม่เห็นคลิปกูหาย
เจริญ ดูหน่อยสิครับท่านผู้ชม เฮ้ ก่อนนะครับท่านผู้เจริญก็ศพแรกไปแล้ว
ถ่าย ถ่ายเฮียอะไรไม่รู้
ก็น่าเศร้าอย่างยิ่งแต่พวกเรากูต้องเดินต่อไป
เออเลย
ว้าวผีตัวแรกของพวกเรานะครับหอยทากแมน หน้าโง่และหน้าเกรงขามในเวลาเดียวกัน
อะไร
ท่านผู้เจริญนั่นโอ้โน
เป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
วันแรกของเราพวกเราคงจะไม่รอดกัน วาย ก่อนนะครับท่านผู้ชมพวกเราก็สามารถออกมาได้อย่างปลอดภัยไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นนะ ดูหน้าโง่เลยดิอาจจะ ทำไมหน้าโง่ขนาดนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้เจริญ
เอ้ยคนดู1,500
แค่นี้ไอ้
คุณดูมันหน้า
แหม200ปรมัตถะ
ขอลองซื้อของนี่แจกเองนะ ต้องรอซื้อวันพรุ่งนี้ด้วยไอ้นอนก่อนนี่นอนก่อน ไอ้วิทย์เสียงมึงยังไม่มาใช่ปะ
ไม่บ่าทำไมวะมึงมีปกติเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวนอนก่อนประหนึ่งกูจะลองซื้อของว่ามันหายยัง ใครยังไม่นอนวะ ใคร ไอ้เกา ไอ้เหี้ยขึ้นมา หายไปไหนแล้ววะ เกาไอ้เค AFK อยู่ อาจารย์
ต้องนอน
นี่โยนของใส่เพื่อนไม่ได้วะ หยิบของพร้อมกันแล้วแม่ง duplicate
ไอสัตว์มีต้องนอนด้วยไอ้เหี้ยโง่ยังวะ
ต้องนอนด้วย
ข้าหวังว่าจะเจออะไร
เฮ้ยใคร ที่นี่แม่ง การเป็นไงไว้เกมคนไม่นอนนะ เฮ้ยไอสัตว์นี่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 
คนจริงเขาไม่นอน คนจริงเขาไม่นอน คนจริงเขาไม่นอน
ไม่นอนกูจะลองซื้อของไอ้เหี้ยมันซื้อของไม่ได้
ไอ้เหี้ยกูว่าจะชวนดอทก่อนนอนนี่
เฮียลองซื้อของดิ จอดเฮียตอนนี้ เราก่อนซื้ออีโมดไม่ได้ไหนรอ
<laughs> ซื้อบทเหี้ยแล้ววะ
เขา อย่าดัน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  กูซื้ออะไรไปเนี่ย ซื้ออีโมดอีโมดไม่ติดไอ้เหี้ยซื้อไม่ได้ไหนขอลองนี่อันนี้ ปูไม้ แครปเปอร์ แครปเปอร์ได้แต่อีโมดไม่ได้ ไหนอะ โดนมันโยนลงตรงไหนอะเมื่อกี้
ก็ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เชี่ยโดนมันเคลี้ยงของไปไหนแล้ว
มึงลองไป ไม่ใช่ว่ามึงต้องไปยืนรอรับเหรอไม่ให้มันตกพื้น
ไม่มันโยนมั่วไอ้เหี้ย
มันลงมาแล้วไม่เห็น
เออกูก็เห็นมันลงอยู่
สัตว์โยนไปทั่วไอ้เหี้ย ฮะ ก็ได้รอบเดียวด้วยอ่ะ ไอ้สร้างห้องใหม่ก่อน นี่ไงเชี่ยมากส่งของส้นตีนสัตว์เลย
เฮ้ย
โอ้ทำให้เสียงทุกอย่างดังขึ้น อาจารย์
ละไมกูอย่างกากเลยตอนนี้อะไร
นะ ขอสัมภาษณ์นะครับอาการเป็นไง
ฮัลโหล
ภูเขาที่นั่นมัน
โอ้ โคตรดังเลยไมค์สะท้อนเลยเนี่ย
ต่อนะครับ
ไมค์
คุย
กูโคตรกาก
ไอโอนมันเป็นเกย์
เลยสุดท้อนส้นตีนสัตว์เลย
ไม่ดังจังไอ้โฮเฮีย
ไอวิทไอวิท ไอวิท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 ขอสัมภาษณ์หน่อยขอสัมภาษณ์หน่อย
โอ้ยก ล้องจะไว้โอ้ยเหี้ย
อาการเป็นไง อ้าวพ่อมึงตายไอ้พ่อมึงอะ
คลิปหายสัตว์
ซื้อของดิซื้อของเพิ่มดิ ปูไม้กูอยากลองไอฮักเกอร์เมดิคอลไหนวะ
ทำไมฮักเกอร์ถึงมาส่งเป็นของ ทำไมคนเรากอดต้องส่งเป็นชิ้นส่วนไว้เนี่ย
แล้วมันส่งส้นตีนสัตว์ในลงหัวนี่โอเค
อ๋อนั่นมี
เนี่ย
มันคืออะไรอะดูดิ
วิธีกอด
วิธีกอด ว้าวก่อนหน่อยก่อนหน่อยก่อนหน่อย ใช่ไงเอาดูดิมาดูดิ ไอ้เชี่ยวิธีกอดกอดกอดเพื่อฮิวกอดเพื่อฮิว
อิวเกย์
มึงต้องถือวิธีก่อนด้วยนะที่จะใช้ได้แหละ
โอเคเข้าใจละ
มึงถือแล้ว
ที่ขวา
มันไปกดชี้ซ้ายใส่คนอื่น
ที่ขวา อ่าฮะโอเคโอเคอาแจ๋ลองก่อนดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยคนเหี้ยอะไรสัตว์
การกอดคือการรักษาที่ดีที่สุดอาแจ๋เอาไปใครจะถือกล่องกูจะถือไม้
เหี้ยเหี้ยจริง กูถือไม้
ถือไม้เหรอ
I have mic เดี๋ยวกูจ่อให้ตอนมึงวิ่ง
ตั้งก่อนขึ้นอะไรบ้าง
Louder
ดาวเด้อ
เอ้ยมันกดอ้น
อะ
ดู
ที่ผมก็ยังซื้อไม่ได้นะวะ โยน
อ้าวเอาช่วยหาย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มึงซื้ออะไรมา มึงซื้ออะไรมาไม่มึงซื้ออะไรมา
กูมันซื้ออีโมดอะอีโมดน่าจะยังซื้อไม่ได้ ใครถือกล้องตอนนี้ใครถือกล้องอยู่เนี่ย
เออ กูไม่ได้ถืออะไรทั้งนั้นอะกูถือไฟฉาย
กล้องอยู่ไหน
flashlight
อยู่นี่ไงกล้อง
โอเค
ที่ได้
ไอ้แจ๋ถือกล้องมาไอ้แจ๋ถือกล้องมาหรือว่าไอ้วิทย์ถือกล้อง
กูถือ flashlight อยู่อะ
ถือ flashlight ไม่รู้
กูชอบเซ็กซี่อะไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูถือ flashlight สัก3 อันมา
โอ้ยเหี้ย
โอเค กูจะได้ไม่หมด
เปิดสีฟ้ามัน
ไม่ได้กด flashlight หมดอ้นกูถือ flashlight 3 อันนี้อ่ะ
ไปแล้ว3 วันนะเหี้ยกลัวมืดขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้จะทำไฟฉายดอก
หมดจะได้ต่อเลยไง
มันจะทำไฟฉายดอกทิ้งก่อนเดี๋ยวมีคนตาย
ไอ้เก้ามึงถ่ายคลิปอยู่ป่ะน่ะมึงอย่าถ่ายนะแบตจะหมดเอา ไอ้เก้าปิดคลิปไอ้เหี้ย
กูรู้
มึงชาร์จไม่ได้มึงรู้เลยมึงถ่ายทำไม
กูไม่อยากถือกล้องเพราะว่าเมาส์กูเบิ้ลนี่เหี้ยเปิดปิดเปิดปิดอยู่ โอ้ยโอ้ยเปรี้ย ยังไม่ลุกเฮ้ยกูเป็นเงี้ย
เป็นไรอ่ะ เอ้ยมึงติดกูทำไมวิทย์ถอยไป
ที่ตัวกูสไลด์ไอ้ ต่อจอ
อ๋อเอาหาเรื่องอะไรเหี้ยเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยสัส
อ๋อ ก็สวัสดีครับอยู่กับผมอ๋อเชี่ยไปปิดกล้องมาแล้วสัตว์
เอามา หันมา
ก็สวัสดีครับอยู่กับผมรายการผีหลอกวิญญาณหลอน Channel กับพวกโง่อีก3ตัวณวันนี้เราจะมา ล่าผีหลอกวิญญาณหลอนกัน ดูว่าวันนี้เราจะรอดกันหรือเปล่า ขอให้พวกเราโชคดีนะครับท่านผู้ชม
อะไรข้างหลังมึงอะอะไรข้างหลังมึงอะ
วิธีก่อนเนี่ย <laughs> ผีหลอกวิญญาณหลอนตอนนั้น เดี๋ยวอยาก
ที่ลงแบบรวดเร็ว
มาผีดีกว่า
เออเดี๋ยวเลี้ยวมั่วคนละทางแล้ว
ประตูเปิดได้ประตูเปิดเลยก็ได้ ตรงนี้ต้องมีวิญญาณหลอน
ที่เดิมนี่ เอามาแค่นี้เหรอแล้วใครหาคนหนึ่งอ่ะ
ไป
อ้าวไอ้เหี้ยโคตรอ่ะ
หาดูเด็กแล้วไง
เดี๋ยว ไอ้หลอนแน่เอ้ยดูเนี่ย
อ้นอ่ะอ้นอยู่ไหน
<laughs> คุย
ดูนี่มีแน่มีแน่
มันจะมีอะไรวะเนี่ย โอ้โหเลเซอร์
เอ้ยมันไปไหนวะห้อง ไม่เคยเป็นไงวะ
เฟนั่นดิ
เฮ้ย เฮ้ยที่ไหนอะ
ข้างนอกไอ้สัตว์
อะไร
ไอ้เหี้ยข้างนอกกลับมาเดี๋ยว เดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้มา
มือเกี่ยวควายไม่ได้ยัง แกโดนลาก
อยู่ห้องไหนกันวะ
เออเออ
เฮ้ยมันติดอะไรนักหนาวะ
เออดีเลยได้ไงวะ ไม่เจอมอนเลยมอนไม่ทำงาน ผีไม่ทำงาน
โยโยโจโจผีอยู่ไหน
แล้วก็เลิกเอามอนแถวทางหมดเลย
มันดังแต่ว่าไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยเนี่ย
นั่นนี่เสียงโคตรดัง
นั่นไงอยู่นู่นนี่เอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
ไหน
ช่วยกูด้วย
ไอ้ก้าวโดนจับไอ้ก้าวโดนจับ ไอ้ก้าวโยนกล้องมานี่ก้าวโยนกล้องมานี่ ไอ้ก้าวกูชิว
โยนไปแล้วโยนไปแล้ว
วิ่ง
เอาไอ้เหี้ยนี่เลย
ว้าวนั่นแมงมุมนะครับมันแมงมุมมันจะโยนยังจะโยนยังวะ
ข้างล่าง
เฮ้ยมี เร็ว
อยู่กับผมนะครับตอนนี้ตากล้องเราได้ สิ้นชีพไปแล้ว กับแมงมุมหน้าโง่นั่นที่หายไปในความมืด
เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
แบตเหลือ32นี่อ่ะ
ดูคนอยู่ใน
ไหนวะ
เชี่ยหนีมันอยู่นะ กูไป ไม่รู้
มึงจำทางกลับได้ไหม
ไม่
อ่า
โอเคขอบใจ
ถ้ามันเดินตรงไปเมื่อกี้ ทางกลับ
มัว
ส่วนน้องมุมมาแล้ว
เสียงตัวอะไรวะ
อยากรู้ว่าทำไมวะเดี๋ยวก็ตายหรอก มันเดินรวมกลมมันเนี่ยไอ้เหี้ย
คิดไปเอง
จริง
ออกทางเดิมแล้วอ่ะ
ไปทางไหนดีพี่ทางไหนดี อืม
แล้วไงต่อ
ทางนี้ไงทางนี้ไง
อะไรอ่ะ
ทางนั้นแหละทางนั้นแหละ
อุ้ยตัวอะไรอุ้ยอุ้ยไอ้
ไอ้เหี้ยต้องโอ้ยติดใจกูไม่ติดไอ้ควายตายก่อนไอ้เหี้ยเออ
ไอ้ที่เอากล้องไป
ตายตาย
ก็อยู่นั่นวิลาก่อนพวกโง่
ไอ้เหี้ยรถติดรถกัดไปไหน
เอาไม้ไปไม่ไม้ข้างหลัง
พ่อกูดิพวกเขาทุกอย่างเลย ไอ้เหี้ย
แจตายอ่ะแล้ว
ฮัลโหล
ไอ้วิทย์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 
อ้าว เออ
เรียบร้อย
อ่ะ
เอาไอ้เหี้ยโดนกระทืบ อาการเป็นไงวะ
เรียบร้อย
เหยียดแบกเหี้ยอะไรเยอะขนาดนั้นเลยสัส
เยอะ ว้าว
จบเลย
กลับไปนอน
ไม่ได้ตามเลย
นอนหลับฝันดี ลุงขอหน้า
หายหมดเลย ของไม่ได้มาหายหมดเลยไม่เหลือเหี้ยเลย
มันเป็นที่กูเหรอไม่มีเสียงเนี่ยไอ้เป็นที่เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่มีอีกแล้วเหรอ
เออเป็นที่กูเหรอวะ กูก็อัปเดตแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไอ้ที่เป็นเพราะอะไรวะ กูมีเสียงอยู่นะไอ้แจ๊พูดดิ
ฮัลโหล
พูดดิแจ๊
พูดแล้ว
โอเคพูดสิอาจารย์มีเสียงอยู่ มึงเป็นแค่มึงอะที่ไม่มีเสียงไม่รู้ทำไม
กูอัปเดตแล้วแท้ๆเกมอ่ะ เดี๋ยวจะวาแล้วเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ไอ อัปเดตเข้าไอที่มันบอกว่าแก้เขาก็ยังไม่กัน หนีไปเล่น LD ไหม แล้วค่อยกลับมาเล่น contentwarning ใคร เขี่ยเกาเหี้ยหลับ แต่มึงไม่ยอมนอนด้วยทีนอนละ
นอนแล้วไอ้เหี้ย
มีเรื่องแอลวะสักตาหนึ่งกูนอนก่อนไอ้เหี้ย
อะไรนะ
เสียงมันดับอะกูรำคาญชิบหายเลยเหี้ย
เสียงดับรอแก้ดีกว่าไปเล่นเอาดีกว่าปะ เดี๋ยวกลับมาเล่น Content Warning ตอนมันแก้จริงๆ